ราคาน้ำมันขึ้น จะส่งผลยังไง เราไป ดูกันครับ ราคาน้ำมันถือเป็นต้นทุนหนึ่งในการขนส่งสินค้า และถ้าหากราคาน้ำมัน ขึ้น สินค้าก็จะขยับแพงขึ้นตามไปด้วยตามราคาน้ำมัน เพื่อที่จะขายให้ได้กำไรเท่าเดิม หรือไม่ขาดทุนนั่นเองครับ และนี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมเมื่อราคาน้ำมันขึ้น ราคาสินค้าจึงแพงขึ้นตามไปด้วย ถ้าท่านใดสนใจเกี่ยวกับหลักสูตร IC license สามารถติดตามผมได้ตามที่อยู่ที่จะขึ้นให้หลังจากนี้ แล้ว เจอกันครับ